คลินิกอ่ะ ได้เต็มเต็ม
ป้า
ไม่ต้องผ่านใคร
ศึกษาเรื่องอะไรนะเจ็บไหล่ลองยกให้ดูหน่อยยกแล้วเป็นยังไง
ใช่ พี่ประพรซื้อมาวันนั้นก็เป็นคนจะซื้อนะไปอยู่
อุ้ย เนี่ยมันยกตรงเนี้ย
ไปอยู่ทำมาขายเลย
ตรงเนี้ย
จี๊ดเลยแข็งปักเลยเนี่ย
แช่ในนั่นน่ะแช่ในตู้ไอติมอาจารย์
มันแข็งเลย
ให้มันอยู่ลึกอ่ะ
เออมันแข็ง อืม
แล้วก็น้ำแข็งที่อาจารย์ก็มีโอ้โห
เพิ่งเป็นสองวันเนี่ย
เออเนี่ย
สบาย
เจ็บมากเลยนะ ถ้าถ้าถ้านั่งก็ทำได้นะเราก็จับ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะ
ก็เดี๋ยวเอามาส่งอาจารย์ไง ส่งอาจารย์
เอายานวดที่บ้านยิง
เออยาเอายาหม่องมาดิ
ไม่ต้องก็ไม่ต้องผ่านในหน้าไงไปอยู่ได้เต็มเต็มไปเลย
ยาหม่องมาให้หน่อย
เขาทำบุญให้ช้างไง อะไรจะแปลว่าอะไร ก็ไม่รู้
ตรงนี้เธอนวดตรงโน้นตรงนี้อะไรเนี่ย
ตีให้ตีหวยอะแล้วพูดทำไมอะ
เนี่ย
มันเจ็บตรงกล้ามเนื้อไอ้กลุ่มเนี่ย
อยู่ข้างในอะหมอ
อืม ผ่า
อืม
เราใช้การทำท่านี้ก็ได้ท่า
อยู่ที่บ้านลูกนวดแรงยิ่งระบมมันเจ็บใหญ่เลยทีนี้เช้า
ท่า อืม ใช้ยาหม่องเนี่ยยาหม่องวิเศษเนี่ย ยาหม่องป้าอยู่ มาดูสิ ยาหม่องอันเนี้ยอะไรนะ
ย่านางค่ะ
อืม ไม่ได้เป็นยาหม่องวิเศษนะเป็นยาหม่องธรรมดาเนี่ยคนเลย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาหม่องมากมันขึ้นอยู่กับฝีมือ แต่มันเกี่ยวกันนะมันลื่นดี ใช่ไหมป้า
อืมอืม
ต้องนวดให้หน่อยเพราะว่าโอ้ย
หมอทุกโอ้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยหมอ
นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกกันเลยนะเนี่ยเนี่ย
โอ้ย โอ้
โอ้โหเนี่ยดูอย่าดูอย่าถ่ายหน้านะมันเจ็บมาก
โอ้ โอ้น่ะกดงี้เจ็บ
อืม
อืม
ดึงมาก่อน
เป็นลูกชายนอนกลางคืนสวดมนต์ให้ทุกคืน
เออโหสุดยอด
ให้หมอแข็งแรง
เออขาดอย่างเดียวที่ทำไม่ได้นะ
อืม
ให้ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยอวยพรไม่ไม่ดีต้องอวยพรให้ถูกลอตเตอรี่ด้วย
อืม อืม ซื้อให้ตั้งสองคนไม่เห็นถูกสักที นี่วันนี้ไม่รู้หวยออกนะเจอซื้อมาให้หมอแล้วไม่รู้ออกวันนี้เมื่อกี้เขาพูดถึงรู้
เออเอออ่ะ เอออย่างนี้นะ
ทำอะไรไม่ได้เอาลอตเตอรี่มาฝากอืม
ดึงออกมาเส้นเนี้ยออกมา อ่า
อุ้ยเนี่ยพอหมอรู้ตรงนี้มันโดนตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
เนี่ย แก้แก้เส้นนี้ได้นี่แก้เส้นข้างก็ได้เนี่ย
อืม
มาดูฝั่งนี้นะข้างเนี่ยตรง กลุ่มของไอ้ ใต้สะบักเนี่ยนะอินฟ้านะสอนเป็นมัดเลยเนี่ยอินฟ้า อุดเหนียวมาด้วย ถ้าเป็นซุปป้าก็ที่เป็นก็มาข้างบนนี่นี่นี่ ซุปป้าก็เป็น นะซุปป้ามาเกาะตรงเนี้ยตรง greater เนี่ย มันแหย่ลงมาเนี่ยให้มันคลายหมุน ยกขึ้นยกลงนะ ถ้านั่งก็ทำได้นะ ประยุกต์เอา เนี่ย เนี่ยโอ้โห
อุ้ยเอา เอามันไปเจ็บตรงนั้นหมอกด หมดที่โอ้ โอ้ยมีเส้นเดียวกันวะ
เออเจ็บไหม
โอ้ย โอ้ยหมดน้ำออกหมดโอ้
เออเนี่ยเจ็บจริงนะจะบอกให้เพราะมันแข็งมากเลย
โอ้ย
นะ เนี่ยเจ็บจริงๆงอดิ งอดิงอนี่ จับตรงเนี่ยตรง ไอ้กล้ามเนื้อเนี่ยกลุ่มของไบเซปเนี่ยนะงอไปงอไป ดึงเข้าไปดิ นี่ถ้านั่งก็ทำได้นะนี่เจ็บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บไหม
เจ็บ
ค้างไว้เลยตรงนี้
อืม
ไบเซปกับเพก
อุ้ย
<laughs> เจ็บทุกท่าเลยเนี่ยนี่ของจริงนะเนี่ยไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ยเจ็บมากเลย เนี่ยอืม นะคลายตรงนี้ อ่ะเราวางไว้ก่อนนะเราเรามาคลายตรงตรงนี้สิตรงไอ้ ตัว ลอมบอยเนี่ย นี่นี่ลอมบอยให้ดูตรงนี้นี่ นะ อ่ะ โอ้ย ลอมบอย กับ levator เนี่ย ยาหมองวิเศษอีกแล้วทาเข้าไป ขายยาหมองรวยเละเทะจริงๆนะเนี่ย อืม โอ้โหนี่ไปอยู่ ทาหมดเลยเนี่ย
ร้อน
อืมร้อนไหมแสบตานะยาหมองเนี่ยย่านางนะฮะ
ทูบ ทูบตา
ดีไหม เนี่ยคลายกล้ามเนื้อตัวนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวไปทูบจะไปบ้ายหน้าไม่ทูบแล้ว
กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อไอ้ตรงเนี้ยอิน infra เนี่ยสะบัก
ไม่ทูบเดี๋ยวไปเช็ดตาเลย
อันนี้เป็นอันนี้เป็น นี่ นี่อันนี้เป็น rhomboid levator เนี่ย ทาเข้าไป เป็นไม่กี่วันนะเนี่ยนะ
ต้องละวันเองโอ้
คืนขึ้นไปตรงเนี่ย cervicis เนี่ยตรง levator ขึ้นมานี่ มือมันแข็งอ่ะ
โอ้ยหมอที่จับตับตรงไอ้ข้อตรงเนี้ยมันปวดจัง
แข็งไหม ฮะ ลองลองลองยกแรกลองยกแขนให้ดูดิคลายดิ
ยกพอยกมันปวดนี่
อืมเหยียดนี่ดิ
อืม
อ่ะลงดิ
อืมพอลงปวดวันนี้เลยนี่
อ่ะลองยกขึ้นยกลงดิ
อืมไม่ปวดนะ ไม่ปวด
คลายไหม คลายลงไหม
ได้
อืม ยกแรกมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำทีเดียวหายนะเราก็ลองซ้ำไปอีกเหมือนเดิมนะอันนี้เน้นหน่อยหนึ่งนะมันดีขึ้นแล้ว อืม มาลองดูสิ เราก็ลองดึงออกหมุนนะคราวนี้คราวนี้จะเล็งใช่แล้วหมุน นะเหมือนมวยจีนเลยนะ
โอ้ย
อืม อย่างนี้นะเห็นไหมผ้าสวยมาก
โอ้ย
โอ้โหนี่
โอ้ย วันนี้ปวดอ่ะปวดโอ้เจ็บ
ใช่ ลองดู คนเป็นไหล่เนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลยเนี่ยไปไปแต่มือเราเนี่ย มือกับยาหม่องเนี่ยมันหายได้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลย อ่าหมุนตามดิอ่าหมุนดิ ให้เขาหมุนตามนะอ่าหมุนหมุนเองนะเป็น energy แล้วให้เขาหมุนตามด้วย หมุนกันเชียงเห็นไหมเนี่ย จับไว้ หมุน ค่อยๆเบาๆอ่ะแล้วก็วางไว้ อ่ะป้าลองยกใหม่สิ
โอ้ยหมุนเร็วยังมองไม่ได้เออได้ดูวะ
ฮะ
ได้แหละ
หายไหม
อืม
เออ
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วนะลองไปฝึกกันดูนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ